Soft Power Soft Power Soft Power ไปที่ไหนก็ได้ยินแต่คำว่า Soft Power สรุปแล้ว Soft Power เนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่นะ สวัสดีค่ะวิเจ Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดนึงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หลายคนน่าจะเหมือนวิวค่ะ คือได้ยินคำว่า Soft Power เยอะมาก เดี๋ยวคนนั้นก็ใช้ Soft Power คนนี้ก็ใช้ Soft Power ซึ่งเราก็พอ get feel กันแหละว่า อ๋อ Soft Power มันน่าจะแปลประมาณนี้นะ แต่เอ๊ะเวลาที่มีคนมาบอกให้แปลตรงๆว่าแปลมาเถอะว่า Soft Power มันแปลว่าอะไรกันแน่อธิบายให้ฟังหน่อย อันเนี้ยแต่ละคนจะเริ่มอธิบายไม่เหมือนกันแล้วค่ะ แล้วก็จะเริ่มมีการเถียงกันประมาณว่า อันนี้มันไม่ใช่ Soft Power ซะหน่อยเธอเข้าใจผิดแล้ว อันนี้มันไม่ใช่เธออธิบายไม่ครอบคลุม เธอแปล Soft Power ว่าอำนาจละมุนแล้วฉันจะเข้าใจได้ยังไง แล้วก็เถียงกันยับเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเรามาคุยกันเรื่อง Soft Power เลยดีกว่าว่า Soft Power เนี่ยมันคืออะไร ใครเป็นคนคิด และถ้าเราจะอธิบาย Soft Power ง่ายๆ เราต้องอธิบายแบบไหนค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะอธิบาย Soft Power วิวต้องขอออกตัวตรงนี้ก่อนว่าคำว่า Soft Power เนี่ยนะคะมันเป็นทฤษฎีทางรัฐศาสตร์ค่ะ มันก็มีอะไรกำกับของมันอยู่แบบเยอะมาก คือมันเป็นเรื่องจริงจังมากนะ ดังนั้นวิวไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ สิ่งที่วิวกำลังเล่าให้ทุกคนฟังอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่วิวไปค้นหาข้อมูลแล้วก็รวบรวมมาเล่าให้ฟังนะคะ อ้างอิงของวิวก็จะอยู่ด้านล่างค่ะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครเชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์อะไรมากกว่าวิวอยากจะเสริมอยากจะเติมให้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะวิวจะยินดีมากๆเลยค่ะ เอาละเข้าเรื่องดีกว่าคำว่า Soft Power เนี่ยจริงๆแล้วคำสำคัญที่เราต้องรู้จักก่อนมันคือคำว่า power หรือคำว่าอำนาจค่ะคำว่าอำนาจเนี่ยนะคะ เรารู้จักมันดีค่ะ เรารู้ความหมายของมันแหละ ซึ่งถ้าเราจะเอาแบบเป๊ะๆตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะคะคำว่าอำนาจก็จะมีความหมายเยอะมากประมาณนี้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะสรุปแบบง่ายๆเนี่ยอำนาจมันคือพลังค่ะ มันคือพลังที่จะสามารถทำให้เราได้อะไรบางอย่างที่เราแบบอยากได้มา เป็นพลังที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น หรือเป็นพลังที่บอกว่าห้ามเปลี่ยนเนี่ยอันเนี้ยคือเรียกว่าอำนาจนะคะ ซึ่งอำนาจแบบที่เราคุ้นเคยแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดเนี่ยนะคะที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลโบราณที่สุดของมนุษย์เลยเนี่ยก็คืออำนาจที่เกิดจากการใช้กำลังค่ะ เช่น เราอยากให้เขาทำสิ่งนี้แต่เขาไม่ยอมทำเราก็อาต่อยเขาขยายขึ้นมาใหญ่กว่านั้นหน่อยอาจจะเริ่มมีการข่มขู่ว่าถ้าเธอไม่ทำแบบนี้นะลูกเมียที่อยู่ที่บ้านเธอจะต้องโดนฉันใช้กำลังคนคนนั้นเนื่องจากกลัวอำนาจก็ต้องไปทำหรือถ้าเอาขยายใหญ่ระดับประเทศมันก็จะมีแบบว่าประเทศเธอจะต้องส่งช้างเผือกมาให้ฉันถ้าไม่ส่งมาฉันจะส่งกองทัพไปบุกประเทศเธอถ้าจะเอาซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนอกจากการข่มขู่เอาชีวงชีวิตหรือว่าเรื่องสำคัญแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องการข่มขู่ด้านเศรษฐกิจก็ได้นะคะมันก็อาจจะเป็นการข่มขู่ประมาณว่าเธอจะต้องเลิกผลิตระเบิดนิวเคลียร์นะถ้าเธอไม่เลิกผลิตระเบิดนิวเคลียร์ฉันและประเทศพันธมิตรของฉันทั้งหมดจะไม่ค้าขายกับเธออีกต่อไปเธอจะไม่มีสินค้าอุปโภคบริโภคในประเทศเธอจะค้าขายกับใครไม่ได้เงินก็ไม่มีอันนี้ก็คือการข่มขู่ด้านเศรษฐกิจใช่ปะก็ถือว่าเป็นการใช้อำนาจแบบหนึ่งนะคะซึ่งการใช้อำนาจสองแบบเนี้ยมันวัดกันง่ายทุกคนก็ไปวัดกันว่าใครมีกำลังมากกว่าข่มขู่ได้น่ากลัวกว่าคนก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้มีอำนาจฉันต้องทำตามหรือว่าไปวัดว่าใครมีอำนาจทางเศรษฐกิจมากกว่าโอ้โหถ้าฉันไม่ค้าขายกับประเทศนี้ฉันอดตายทั้งประเทศแน่ก็ต้องทำตามใช่ไหมอันนี้คือการวัดอำนาจแบบที่เข้าใจง่ายๆนะคะ นอกจากการใช้อำนาจสองแบบนี้แล้วเนี่ยนะมันดูเหมือนจะมีการใช้อำนาจอีกแบบหนึ่งลองนึกถึงสงครามเย็นปกติเราจะนึกถึงอะไรเราจะนึกถึงว่าอ๋อตอนที่เขาทำสงครามเย็นกันมันก็เกิดสงครามตัวแทนเกิดสงครามเวียดนามเกิดสงครามเกาหลีเกิดการเอาหัวนิวเคลียร์มาจ่อๆกันแล้วขู่ประมาณว่าอย่ามาเปลี่ยนประเทศแถวนี้ให้เป็นคอมมิวนิสต์นะถ้าเธอเปลี่ยนเนี่ยฉันจะเอาระเบิดนิวเคลียร์ยิงใส่ประเทศเธออันนี้ก็คือยังเป็นอำนาจแบบเดิมใช่ปะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นที่มันแบบเฮ้ยมันไม่ใช่สองแบบเนี้ยแต่เวลาวิวพูดถึงสงครามเย็นทีไรเนี่ยวิวพูดทุกทีเลยว่านี่แหละนี่มันคือเรื่องของสงครามเย็นนะเพราะว่าจริงๆแล้วอำนาจเนี่ยมันไม่ได้มีแต่อำนาจแบบที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ที่มันเป็นการใช้กำลังหรือว่าใช้เศรษฐกิจไปบีบบังคับกันนะคะมันยังมีอำนาจอีกแบบนึงอยู่ค่ะเป็นอำนาจที่สามารถเปลี่ยนแปลงให้เขาเนี่ยคล้อยตามหรือว่าทำตามสิ่งที่เราต้องการได้โดยที่ไม่ต้องบังคับเลยแต่ใช้วิธีการค่อยๆชักจูงแบบค่อยเป็นค่อยไปเอานะคะคือสงครามเย็นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังพยายามจะประชาสัมพันธ์ใช่ไหมว่าระบอบการปกครองของฉันดีกว่าระบอบการปกครองของเธอโซเวียตก็บอกว่าคอมมิวนิสต์ดีกว่าฝั่งสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าประชาธิปไตยดีกว่านะในระหว่างที่ประเทศที่อยู่ตรงกลางกำลังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยใครเป็นตัวร้ายใครเป็นตัวดีกันแน่ฉันจะเชื่ออเมริกาหรือฉันจะเชื่อโซเวียตดีนะอยู่ดีๆดันมีนักดนตรีแจ๊สอเมริกันเดินทางเข้ามาที่ประเทศของฉันแล้วก็แบบมาเล่นดนตรีแจ๊สอ๋อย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 อสุดยอดมากเป็นมิตรสุดๆคนในประเทศก็อาจจะแบบเฮ้ย คนนี้เป็นคนอเมริกันนี่ แล้วเขาก็ดูเข้าถึงง่ายมากเลย เขาดูอยากจะเล่นดนตรีเมื่อไหร่ก็ได้ เขาดูเสรีจังเลย หรือว่าการปกครองระบอบเสรีนิยมประชาธิปไตย มันจะดีกว่าคอมมิวนิสต์นะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคอมมิวนิสต์ฉันอาจจะไม่มีตังค์ซื้อแซกโซโฟนก็ได้ คือแค่ดนตรีแจ๊สเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของอเมริกาดูดี ดูรื่นเริง ดูเป็นคนเข้าถึงง่าย พอโซเวียตมาบอกว่าอเมริกามันเป็นตัวชั่วร้าย เป็นตัวครอบงำโลกนะ คนตรงนั้นอาจจะรู้สึกว่าแต่อเมริกาที่ฉันได้สัมผัสผ่านดนตรีแจ๊สมันไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยอะเห็นปะอันนี้ก็คือหนึ่งในอำนาจที่สามารถชักจูงให้คล้อยตามได้นะคะ ผ่านสิ่งที่ไม่ใช่การใช้กำลังหรือไม่ใช่การใช้การบีบบังคับทางเศรษฐกิจเลยอะหรือถ้าเอาเก่าไปกว่านั้นเก่ากว่าสงครามเย็นไปเลยเอาในประเทศไทยเรานี่แหละนึกสภาพสมัยแบบอะรสามหรือแบบสมัยอยุธยาเนี่ยมันไม่ค่อยมีชาวต่างชาติเข้ามา เวลาที่เรามองชาวต่างชาติเรามองอะไรว้ายไอ้พวกฝรั่งคีว้ายไอ้พวกคนตัวสูงมีขนเยอะๆนี่มันเป็นตัวประหลาดหรือเปล่ายักษ์หรือเปล่าตาน้ำข้าวน่ากลัวจังเลย แล้วนึกสภาพว่าถ้าคนพวกนี้มาเผยแผ่ศาสนา ซึ่งเรามีความเชื่อของเราอยู่แล้วเขามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์เราก็จะต้องรู้สึกว่านี่อะไรเธอเธอจะต้องมาทำร้ายอะไรศาสนาฉันหรือเปล่าเหมือนกับหลายๆประเทศใช่ปะที่พวกมิชชันนารีเข้าไปเผยแผ่ศาสนาแล้วแบบโดนจับฆ่าหรือว่าโดนอะไรต่างๆอย่างไรก็ตามค่ะมิชชันนารีเนี่ยเขาก็มีวิธีของเขาใช่ไหมที่เข้ามาแล้วเขาไม่ได้มาถึงแล้วบอกว่าทุกคนจงนับถือศาสนาคริสต์เขามีวิธีที่แบบมาเปิดโรงเรียนหรือว่ามาเปิดโรงพยาบาลแล้วสมมติเขาบอกว่าอ้าวทุกคนไม่ว่าใครจะเป็นอะไรนับถือศาสนาไหนถ้าไม่สบายเนี่ยเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลของศาสนาคริสต์ได้นะสมมติเป็นคนป่วยมากๆเข้าไปใช้บริการโรงพยาบาลอุ๊ยหายหายเสร็จบาทหลวงบอกว่าอ่าขอให้พระเจ้าคุ้มครองแน่นอนว่าภาพลักษณ์ของศาสนาคริสต์ในสายตาของชาวสยามหรือว่าชาวอยุธยาสมัยนั้นน่ะมันจะต้องดีขึ้นเยอะมากๆจากเดิมที่อาจจะแอนตี้แบบไม่คุยด้วยไม่อะไร อาจจะเริ่มเปิดใจคุยและอย่างที่เราก็เห็นในประวัติศาสตร์ว่าก็มีหลายคนที่แบบเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์หรือว่าอาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนศาสนาแต่ก็กลายเป็นว่ามีภาพลักษณ์ที่ดีอย่างแบบบาทหลวงปาเลกัวหรือว่าหมอบรัดเลย์ก็เป็นมิตรกับคนไทยมาเลยตั้งแต่สมัยนั้นนึกออกไหมตัวอย่างเรื่องศาสนามาเนี่ยนะคะเราก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อเอาจริงๆอำนาจประมาณนี้มันมีมาตั้งนานแล้วนี่นาแต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่จนกระทั่งในช่วงเวลาประมาณแบบสงครามเย็นไล่มาจนถึงหลังนั้นนะคะเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันมีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นมันเริ่มเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์เริ่มมีสื่อเริ่มมีอะไรต่างๆนะคะคนก็เลยเริ่มเห็นกันชัดขึ้นค่ะว่าอ๋ออำนาจมันไม่ได้มีแบบเดียวไม่ได้มีแค่เอาปืนไปจ่อหรือว่าส่งกองทัพไปนะมันมีอำนาจแบบนี้อยู่ด้วยนี่นาอย่างไรก็ตามนะคะถึงคนจะเริ่มรู้ถึงอำนาจอีกแบบนึงแล้วแล้วก็ใช้มาตลอดประวัติศาสตร์แต่มันยังไม่เคยมีชื่อเรียกของมันโดยเฉพาะค่ะจนกระทั่งในช่วงประมาณหลังสงครามเย็นค่ะมันมีคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาบอกว่าอ้าวปรากฏการณ์โลกมาแบบนี้มันก็ต้องมีคนอธิบายสิว่าปรากฏการณ์โลกที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะและคนคนนั้นนะคะก็คือศาสตราจารย์โจเซฟเอสไนจูเนียร์ค่ะที่เป็นศาสตราจารย์แห่งวิทยาลัยเคนเนดีมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะเขาเนี่ยเป็นคนคิดทฤษฎีพวกนี้ขึ้นมานะคะเพื่ออธิบายค่ะว่าไอ้อำนาจแบบที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรนะแล้วมันเอาไปใช้ยังไงซึ่งศาสตราจารย์คนนี้เขาเป็นคนอเมริกันใช่ไหมดังนั้นมุมมองที่เขาเขียนก็จะเป็นมุมมองของชาวอเมริกันแบบอเมริกันอเมริกันเลยค่ะเรื่องของเรื่องก็คือตอนนั้นเนี่ยสงครามเย็นมันจบลงแล้วใช่ไหมเขาก็ตั้งประเด็นว่าเออจริงๆแล้วคนในอเมริกาเนี่ยน่าจะกำลังงงๆกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนมีความรู้สึกว่าอเมริกาเป็นผู้นำโลกผู้นำการศึกสงครามมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ช่วงสงครามเย็นอเมริกาขยับตึกดึงโลกทั้งโลกก็ขยับตามนะคะแล้วทีเนี้ยสงครามทั้งหลายมันจบไปแล้วแล้วอเมริกาอยู่จุดไหนของโลกในตอนนี้ล่ะอารมณ์เหมือนกับนักกีฬาที่แบบว่าใช้ชีวิตมาตลอดฝึกซ้อมมาตั้งแต่เด็กเพื่อที่ว่าฉันจะเอาชนะไอ้คู่แข่งคนนี้แล้วพอคู่แข่งคนนี้หายไปนักกีฬาคนนั้นก็น่าจะต้องเหวอว่าแบบแล้วตัวตนของฉันคืออะไรกันแน่เพราะฉันมีชีวิตอยู่เพื่อสู้กับไอ้นี่เท่านั้นเช่นเดียวกันอเมริกาตอนนั้นเนี่ยนะคะเหมือนความเป็นผู้นำโลกของเขาอะคือการแบบสู้กับเยอรมันสู้กับญี่ปุ่นสู้กับโซเวียตแล้วพอคู่แข่งหายหมดปุ๊บอเมริกาก็เคว้งนะคะว่าอ้าวแล้วฉันจะเป็นผู้นำโลกเหมือนเดิมไหมแล้วฉันจะนำโลกไปทำอะไรในเมื่อมันไม่มีสงครามดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ยนะคะชาวอเมริกันหลายคนก็เริ่มกังวลกันค่ะว่าอเมริกาเนี่ยจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าเดิมอีกแล้วนะคะจะมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงมันเริ่มมีกระแสฮิตญี่ปุ่นเข้ามาไงเริ่มมีแบบเพลงญี่ปุ่นที่ดังในระดับโลกมีหนังมีละครญี่ปุ่นที่ดังออกมานะแล้วแฟชั่นญี่ปุ่นก็คือเริ่มมาแรงใช่ไหมคนก็รู้สึกว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอุ้ยญี่ปุ่นนี่มันเป็นดินแดนที่ทันสมัยจริงๆภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นเริ่มดีขึ้นใช่ปะซึ่งถ้ามองในมุมของชาวอเมริกันบางคนก็เริ่มแบบอ้าวอ้าวอ้าวสรุปฉันไม่ใช่ผู้นำโลกแล้วหรอคนจะเริ่มไปทำตามญี่ปุ่นแหละแต่สำหรับศาสตราจารย์คนนี้เขามองว่านี่เห็นปรากฏการณ์นี้ไหมมันเป็นปรากฏการณ์ที่เราก็ทำได้เหมือนกันแล้วเราก็เคยทำมาตลอดเลยนี่แหละโอกาสของอเมริกานะเพราะว่าทางการทหารเนี่ยเรามีอำนาจอยู่แล้วเราเพิ่งชนะสงครามสงครามมาแต่นอกจากด้านทหารเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งศาสตราจารย์คนนี้เขาก็เรียกสิ่งนี้ว่า Soft Power นั่นเองค่ะ ก็คือศาสตราจารย์โจเซฟเนี่ยเขาบอกว่าไอ้อำนาจแบบเดิมๆแบบการใช้ปืนจ่อการส่งกองทัพไปการบังคับขู่เข็นทางเศรษฐกิจบอกว่าจะคว่ำบาตรจะอะไรเนี่ยนะเรารู้จักมาตลอดแต่มันไม่เคยมีศัพท์เรียกอะศาสตราจารย์โจเซฟเนี่ยนะคะเขาตั้งชื่อให้เลยบอกว่าเราเรียกแบบนี้ว่า Hard Power นะแล้วอำนาจแบบอื่นที่มันไม่ใช่การบังคับขู่เข็นที่เราร่ายมายาวๆทั้งหมดเนี่ยฉันขอเรียกมันว่า Soft Power ละกัน ซึ่งก็คือตอนแรกเขาก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะแต่เขาเลือกใช้คำว่า Soft Power คนจะได้แบบว่าสงสัยว่า power มันจะ soft ได้ยังไงนะคะเพราะว่าตอนที่เขาคิดทฤษฎีเนี่ยมันไม่มีใครเคยคิดมาก่อนเลยว่าไอ้อำนาจการชักจูงจิตใจเนี่ยมันเป็นอำนาจเป็น power นะคำว่า power มันดูแข็งแกร่งทำไมมันถึงมาอยู่กับคำว่า soft ล่ะคือเขาว่าตั้งใจให้เห็นเลยว่านี่มันมีอีกมุมหนึ่งของอำนาจอำนาจไม่จำเป็นต้องแข็งอย่างเดียวอำนาจเป็นอำนาจแบบอ่อนๆก็ได้ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะคะศาสตราจารย์เนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างมาเป็น American pop culture ค่ะบอกว่าเรามีความสามารถนะถึงเราจะบอกว่าเรากำลังค่อยๆเสื่อมลงแต่มันไม่ใช่แบบนั้นเพราะเรายังเป็นผู้นำโลกอยู่รู้ไหมว่าวัยรุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเลยแล้วก็ไม่ได้มาเรียนอะไรที่อเมริกาเลยเนี่ยเขายังใส่เสื้อของมหาวิทยาลัยในอเมริกาเลยชาวโซเวียตในช่วงสงครามเย็นเนี่ยบอกว่าเกลียดอเมริกาเกลียดอเมริกาแต่กางเกงใส่กางเกงอะไรกางเกงยีนอันนี้มันอเมริกันมากๆเลยนะแล้วขนาดในประเทศนิการากัวเนี่ยที่ควรจะเกลียดอเมริกาสุดขีดเนี่ยในประเทศยังฉายรายการทีวีของอเมริกาอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมว่าเรายังมีอำนาจเหนือประเทศอื่นๆในโลกอยู่นะมันแค่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปไม่ใช่ hard power เหมือนเดิมมันกลายมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า soft power แล้วเพราะว่าอำนาจเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้สามารถไปบังคับให้เขามาเข้ากับอเมริกาได้แต่มันทำให้เขารู้สึกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นมิตรภาพลักษณ์ต่อสายตาชาวโลกก็ดีขึ้นแถมเศรษฐกิจยังดีขึ้นอีกเพราะว่าพอคนพวกนี้ชอบอะไรที่เป็นของอเมริกันก็ต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อของจากอเมริกาไงอย่างไรก็ตามนะคะประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนค่ะเพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าก็นี่ไงชาวโซเวียตใส่กางเกงยีนหรือว่านิการากัวดูทีวีอเมริกันปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเป็น Soft Power ทันทีเอารายการทีวีให้เขาดูก็จบแล้วอันนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าการที่มันจะเป็น Soft Power เนี่ยนะมันต้องประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบด้วยกันค่ะองค์ประกอบที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคะก็คือวิธีการค่ะมันจะต้องไม่ใช่การบังคับไม่ใช่ว่าไปถึงที่โซเวียตแล้วก็แจกกางเกงยีนทุกคนตึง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 ทุกคนบังคับใส่กางเกงยีนแบบอเมริกาแล้วให้เขามามองภาพลักษณ์อเมริกาดีขึ้นหรือให้เขามากรี๊ดอเมริกาอันนี้ไม่ได้เพราะว่าคุณไปบังคับเขาไปแล้วไงส่วนอย่างที่สองเนี่ยนะคะก็คือทรัพยากรค่ะซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้เลยนะมันหลากหลายมากอาจจะเป็นแบบวัฒนธรรมอาจจะเป็นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อาจจะเป็นสินค้ารวมไปถึงพวกทรัพยากรในเรื่องคุณค่าต่างๆนะคะคือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกางเกงยีนหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นรายการทีวีนะเป็นแบบอุดมการณ์ประชาธิปไตยยังได้เลยอะและสุดท้ายนะคะองค์ประกอบสำคัญที่สุดที่ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่นับว่าเป็น Soft Power เลยคือการประเมินผลค่ะเราจะเอา power เนี่ยไปเปลี่ยนแปลงเขาในทางไหนไปชักจูงเขาในทางไหนเนี่ยมันต้องได้ผลด้วยนะคะถึงจะนับว่าเป็น Soft Power ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่า เรามีของเรามีวิธีการแต่มันไม่เกิดผล มันก็จะไม่นับเป็น Soft Power นะคะ เพื่อไม่ให้งงนะคะ เรามายกตัวอย่างเป็นประเทศไทยดีกว่า สมมุติประเทศไทยอยากให้เกิด Soft Power เราต้องคิดก่อนแล้วว่าอ่ะ power เราจะเอาอำนาจนี้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขานะ อ๋อ เราอยากเปลี่ยนแปลงให้ข้าวเหนียวมะม่วงกลายเป็นอาหารที่คนทั้งโลกอยากกิน เพื่อที่ว่าคนจะได้มาประเทศไทยมาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเยอะๆ เศรษฐกิจเราจะได้ดี ดังนั้นทรัพยากรแน่นอนว่าก็ต้องเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วทีเนี้ยวิธีการคือยังไงล่ะ แน่นอนว่ามันต้องไม่ใช่การบังคับว่าเฮ้ยทุกคนนะที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประเทศไทยคุณต้องกินข้าวเหนียวมะม่วงคนละหนึ่งชาม เพราะว่าถ้าบังคับปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเคยไปทัวร์ประเทศไหนไหมที่เขาบังคับว่าต้องลงไปซื้อร้านของฝากอะถ้าไม่ลงไม่ได้อะอ่ะนั่นแหละถามว่าเราชอบสินค้าพวกนั้นไหมเราก็ไม่ได้ชอบ มันต้องไม่ใช่การบังคับนะคะ ดังนั้นวิธีการมันอาจจะต้องเป็นการแบบสร้างหนังสร้างละครแล้วให้นางเอกนั่งจกข้าวเหนียวมะม่วง หรือว่าเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปขึ้นในคอนเสิร์ตกินให้ดู หรือตั้งซุ้มแจกข้าวเหนียวมะม่วงฟรีใครเข้ามาประเทศไทยปุ๊บสามารถเดินไปรับได้เลย ไม่บังคับนะ แต่มีให้กิน อาจจะแบบทำแลนด์มาร์คข้าวเหนียวมะม่วงให้คนไปถ่ายรูป หรือใดๆก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลเป็น Soft Power ไหมอยู่ที่ว่าหลังจากทำวิธีการเหล่านี้ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมันทำให้คนในโลกอะมองภาพลักษณ์ข้าวเหนียวมะม่วงดีขึ้นไหมอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงมากขึ้นไหมแล้วสามารถชักจูงเขาให้บินมาประเทศไทยมากินข้าวเหนียวมะม่วง หรือว่าให้ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกลับไปที่ประเทศได้ไหมนะคะ ดังนั้นถ้าสรุปง่ายๆนะคะ Soft Power มันก็เหมือนกับ Hard Power นั่นแหละมันคืออำนาจค่ะ แต่ว่ามันแตกต่างกันที่ Hard Power เนี่ยคือการบังคับ ในขณะที่ Soft Power มันคือการชักจูงให้คนเนี่ยทำตามหรือว่าคล้อยตามอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่มีการบังคับนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า agenda หรือจุดประสงค์ของการชักจูงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การซื้อของนะ หลังๆ เราพูดถึงการซื้อของกันเยอะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นอะไรก็ได้เลย อาจจะเป็นว่าให้คนมาซื้อของ ให้คนมาเที่ยว ให้คนเปลี่ยนศาสนาตาม หรือว่าให้คนมองภาพลักษณ์ประเทศดีขึ้น ทุกอย่างในทางทฤษฎีเนี่ยมันได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงนะคะ ซึ่งตัวอย่างของประเทศหนึ่งที่คนชอบยกเรื่องการใช้ Soft Power มากๆเลยก็คือประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาใช้ Soft Power ได้โหดมากๆผ่านอุตสาหกรรมบันเทิงแบบแทบจะครบวงจรเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่อะมีวง K-pop ใช่ไหมมีวง K-pop ปุ๊บต้องมีแฟนคลับ แล้วก็เอาสมาชิกวง K-pop ไปเล่นซีรีส์ คนที่ดูซีรีส์แต่ไม่ตาม K-pop ก็ต้องตามจากซีรีส์กลับมาติดตาม K-pop คนที่ติดตาม K-pop ก็ต้องไปติดตามซีรีส์ด้วย แล้วในซีรีส์ก็ต้องไปกินอาหารเกาหลีต้องไปเที่ยวดูที่สวยๆต่างๆในประเทศ ต้องมีแบบของที่พระเอกนางเอกมอบให้กันสักคนละหนึ่งชิ้นในแต่ละเรื่อง พอเสร็จปุ๊บมันเกิดอะไร มันเกิด Soft Power ให้คนเนี่ยรู้สึกว่าฉันอยากไปที่ประเทศเกาหลี ฉันอยากไปกินอาหารจานนี้ที่พระเอกกับนางเอกกินด้วยกัน ฉันอยากไปซื้อของชิ้นนี้ที่พระเอกกับนางเอกมอบให้กัน ฉันอยากฟังเพลงนี้ เพราะว่าพระเอกมันเป็นนักร้องวง K-pop วงนี้ด้วย อันนี้ก็คือ Soft Power แบบที่เกาหลีเขาใช้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เกาหลีก็คือไม่ได้บังคับนะ ไม่ได้บังคับว่าทุกคนต้องมาเที่ยวเกาหลี ไม่อย่างนั้นเราจะคว่ำบาตรคุณหรือว่าอะไรใด ๆ แต่ว่ามันคือสิ่งที่ คนที่เสพทรัพยากรของเขาไปเจอวิธีการของเขาไปเนี่ยมันเป็นไปเองโดยที่ไม่ได้โดนบังคับค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเรากลับไปพูดถึงทฤษฎีของศาสตราจารย์โจเซฟเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เขาเขียนเอาไว้และส่วนใหญ่คนไม่ค่อยพูดถึงก็คือเขานำเสนอว่าณวันนั้นที่เขาเขียนณวันที่สงครามเย็นจบเนี่ยนะการตอบโต้การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยไม่ใช่การโยนอำนาจเดิมๆทิ้งไปแบบฉันจะทำ Soft Power เท่านั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือการยอมรับว่า Hard Power หรือว่าอำนาจแบบเดิมๆเนี่ยมันมีข้อจำกัดแล้วมันใช้ได้ไม่เต็มที่เท่าเดิม ดังนั้นเราควรหามุมมองอะไรสักอย่างมาเสริม คือ Soft Power สำหรับศาสตราจารย์โจเซฟเนี่ยมันคือเรื่องที่เอามาเสริมค่ะ ในต้นฉบับของศาสตราจารย์โจเซฟเนี่ยนะเขียนถึงขั้นว่าควรจะมีการผสม Hard Power แล้วก็ Soft Power เข้าด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งถ้าผสมกันสำเร็จในสัดส่วนที่เหมาะสมมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Smart Power หรือว่าการใช้อำนาจแบบฉลาดนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเอาตามที่ศาสตราจารย์โจเซฟยกตัวอย่างเนี่ยนะเขาก็บอกว่าขนาดอเมริกาเป็นเจ้าแห่ง Soft Power ช่วงนั้นเนี่ยส่งหนังฮอลลีวูดอะไรไปเยอะแยะ อเมริกายังตุนพวกอาวุธไว้อยู่เลย เขายังต้องมี Hard Power เอาไว้เผื่อว่าใช้ Soft Power ไม่สำเร็จก็จะได้มี Hard Power เป็นไพ่ใบที่สองไง อย่างไรก็ตามนะคะ อันนี้คือข้อเสนอของศาสตราจารย์โจเซฟนะ ไม่ได้แปลว่าทั้งโลกควรจะต้องทำตาม และอย่าลืมว่าอันนี้คือเสนอมาตั้งแต่ช่วงจบสงครามเย็นนะ บริบทของโลกตอนนั้นกับตอนนี้มันอาจจะแตกต่างกันนะคะ และในต้นฉบับเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าโอเคทีนี้เรารู้แล้วว่ามันมี Soft Power อยู่บนโลกแล้วเราควรจะเอาไปใช้ยังไง อันนี้จะเป็นเรื่องของนักวิชาการนักการเมืองอะไรที่เอาทฤษฎีของเขาไปประยุกต์แล้วไปวิเคราะห์เอาไปพูดกันต่อจนกระทั่งกลายมาเป็นแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้มากกว่าค่ะ และทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคำว่า Soft Power เนี่ยบางทีมันก็เข้าใจยากนิดนึงบางคนเขาเลยบอกว่าอย่าไปใช้เลยใช้แล้วงงใช้แล้วแบบแปลไม่ตรงกันเดี๋ยวจะยุ่งนะเราเปลี่ยนไปใช้คำว่า Creative Economy หรือว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ดีกว่าไหมแบบเราเอาความคิดสร้างสรรค์เข้าไปเอาไปจับกับสิ่งที่มีอยู่แล้วที่เป็นแบบว่าทรัพย์สินทางปัญญาเป็นภูมิปัญญาเป็นวัฒนธรรมเป็นนู่นเป็นนี่แล้วมันจะได้ไปเพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มคุณค่าทางสังคมของสิ่งที่มีอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้น Soft Power Soft Power เดี๋ยวมันเกิดเองแหละแต่เราไม่ต้องไปพยายามทำให้เกิด Soft Power หรอกเราแค่ทำ Creative Economy ของเราให้ดีอันนี้ก็พอแล้วนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่หลายคนเขาเสนอนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะคิดยังไงค่ะแต่สำหรับวันนี้วิวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ